โตเคอเรนซีและโทเค็นดิจิทัลมีความเสี่ยงสูงท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวนโปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้
รับค่าธรรมเนียมเทรดโทเค็นคืนกลับ 20%เมื่อสมัคร binance TH ด้วยลิงก์รายละเอียดใต้คลิปหรือใส่โค้ดนี้ได้เลยครับ ถ้าคุณยังไม่เคยเทรดบน binance TH มาก่อนบอกเลยว่าห้ามพลาดแคมเปญนี้ครับ เพราะตอนนี้ binance TH กำลังแจกเหรียญ BNB มูลค่า 500 บาทให้ฟรีๆสำหรับใครที่เทรดครั้งแรก 500 บาทขึ้นไป ใช่ครับ ไม่ได้ฟังผิดครับ แค่เทรด 500 บาทก็ได้ BNB คืน 500 บาทครับ เหมือนได้ทุนฟรีไปเทรดต่อแบบคุ้มสุดๆเลยทีเดียว แต่ก่อนจะเทรดเนี่ยคุณต้องเข้าไปกดร่วมหน้ากิจกรรมก่อนนะครับ ไม่งั้นก็จะไม่มีโอกาสได้รับรางวัล ถึงจะเทรดไปแล้วก็ตาม เพราะแคมเปญนี้เขากำหนดไว้ชัดเจนเลยว่าต้องกดลิงก์เข้าร่วมก่อนเทรดเท่านั้นถึงจะรับสิทธิ์ได้ ลิงก์อยู่ตรงนี้เลยครับ หรือจะกดที่รายละเอียดใต้คลิปก็ได้ ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์สำหรับกิจกรรมไว้ให้นะครับ หรือใครจะกดเข้าร่วมที่หน้าแอปพลิเคชัน Binance ก็เข้าไปที่เมนูตรงนี้ครับ และเข้าไปกดเข้าร่วมตอนนี้ ใครที่ยังไม่มีบัญชี binance TH เนี่ยก็สามารถสมัครได้ที่ลิงก์รายละเอียดใต้คลิปนะครับ ซึ่งบอกก็ทิ้งลิงก์ให้เรียบร้อยแล้วพอสมัครเสร็จก็อย่าลืมกดเข้าร่วมแคมเปญก่อนเทรดทุกครั้งครับ กิจกรรมนี้เริ่มแล้วตั้งแต่วันนี้และจะเปิดให้ร่วมไปจนถึงวันที่ 31 พฤษภาคมแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าสิทธิ์ในการรับรางวัลเนี่ยจะจำกัดอยู่แค่ 2,000 สิทธิ์ในแต่ละเดือนเท่านั้นครับ ใครมาก่อนก็มีสิทธิ์ก่อนครับสำหรับวิธีรับรางวัล ถ้าเกิดว่าคุณเข้าเงื่อนไขเนี่ยคือเป็นผู้ที่ไม่เคยเทรดบน binance TH มาก่อนและกดเข้าร่วมแคมเปญหลังจากนั้นก็ไปเทรดขั้นต่ำ 500 บาท ก็จะมีสิทธิ์ได้รับ BNB มูลค่า 500 บาทครับ โดยรางวัลเนี่ยจะถูกส่งไปในรูปแบบของ Voucher ภายในวันที่ 10 ของเดือนถัดไป เช่นถ้าเกิดคุณเทรดครั้งแรกในเดือนเมษายน ก็จะได้รับ BNB Voucher ภายในวันที่ 10 พฤษภาคม หรือถ้าเกิดว่าเทรดในเดือนพฤษภาคม ก็จะได้รับรางวัลในวันที่ 10 มิถุนายน อย่าลืมเข้าไปกดตรวจสอบ Voucher ด้วยนะครับว่าได้รับรางวัลหรือไม่ เพราะถ้าเกิดว่าคุณไม่เข้าไปตรวจสอบและไม่กดรับรางวัล เมื่อถึงสิ้นเดือนของเดือนที่จ่าย voucher ก็จะถือว่าคุณสละสิทธิ์ครับ นี่ถือเป็นโอกาสที่ดีมากครับสำหรับใครที่กำลังคิดจะเริ่มต้นเทรด หรืออยากทดลองใช้แพลตฟอร์มของ binance TH เพราะเทรดแค่ 500 บาท แต่ได้ BNB 500 บาทคืนมาครับ เท่ากับเหมือนได้เงินลงทุนฟรีไปเลย แคมเปญนี้ไม่ได้มีบ่อยๆครับ และที่สำคัญคือ BNB เองเนี่ยก็เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมสูงมากในโลกคริปโต ใช้ได้หลายอย่างในระบบนิเวศของ Binance นะครับ และอย่าลืมถ้ายังไม่เคยเทรดบน binance TH มาก่อนรีบสมัครและกดเข้าไปร่วมแคมเปญให้เรียบร้อยก่อนเทรด และเทรดขั้นต่ำ 500 บาทขึ้นไปเพื่อรับ BNB มูลค่า 500 บาทคืนไปใช้กันแบบฟรีๆ คุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วครับ รายละเอียดเพิ่มเติมกดได้ที่ลิงก์นี้ครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Then it's your chance to be ruthless.